สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูแนนอีกแล้วนะคะ ในครั้งนี้ค่ะนักเรียนจะได้เรียนในเรื่องของการสร้างประสบการณ์ในอาชีพ สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ จะเป็นเรื่องกิจกรรมอาชีพค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้นะคะ จะตรงกับมาตรฐานง 2.1 ค่ะ ตัวชี้วัดที่ใช้นะคะ จะตรงกับตัวชี้วัดง 2.1 ม 4-6/3 และตัวชี้วัดง 2.1 ม 4-6/4 ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ นักเรียนจะสามารถอธิบายอาชีพได้ นักเรียนจัดทำโครงการอาชีพที่สนใจ และนักเรียนเห็นประโยชน์ของการทำกิจกรรมอาชีพค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างภาพอาชีพนะคะที่หลายๆคนนะคะเป็นที่สนใจเป็นที่นิยม แต่จริงๆก็ยังมีนอกเหนือจากนี้อีกนะคะ ทีนี้นักเรียนคิดว่าอาชีพในลักษณะใดนะคะที่จะสร้างรายได้และก็ความมั่นคงให้กับนักเรียนได้บ้างคะ นะคะ มีงานประจำมีงานประจำมีอะไรอีกคะ งานราชการนะคะ ดีมากค่ะ มีงานอะไรอีกคะ บางคนอาจจะชอบงานเป็นงานฟรีแลนซ์นะคะ ดีมาก มีอะไรอีก โอ้สุดยอดเลยนะคะบางคนบอกว่าเป็นธุรกิจของตัวเองค่ะ เป็นเจ้าของกิจการกันไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของนักเรียนนะคะ ทีนี้แล้วนักเรียนจะทำยังไงคะ ให้นักเรียนสามารถประกอบอาชีพตามที่ต้องการได้ นะคะ ถูกต้องเลยนะคะ ก็ต้องเริ่มจากการศึกษาหาความรู้นะคะ อาจจะไปศึกษาต่อนะคะ ให้ตรงกับสายอาชีพที่เราต้องการนะคะ ถ้าไม่ศึกษาต่อทำยังไงได้บ้างคะ โอ้โห เยี่ยมเลยนะคะ ก็อาจจะไปฝึกประสบการณ์ตรงเลยก็ได้นะคะ หรือว่าไปเรียนเสริมทักษะพิเศษอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยยังไงนะคะ ในเรื่องของทักษะแล้วก็ความรู้เนี่ย ไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะคะจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เราต้องหมั่นฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ทีนี้นะคะในส่วนของกิจกรรมอาชีพนะคะ กิจกรรมอาชีพคืออะไรนะคะ กิจกรรมอาชีพก็คือการทำกิจกรรม การทำงาน การประกอบการ โดยอยู่บนบรรทัดฐานของความถูกต้อง ไม่ก่อให้เกิดโทษต่อสังคม แล้วก็มีค่าตอบแทนของแต่ละอาชีพค่ะ เรียกง่ายๆนะคะว่าเป็นการประกอบอาชีพที่สุจริต โดยการทำอาชีพนี้นะคะ หรือว่าทำกิจกรรมอาชีพเนี่ยจะต้องอาศัยแรงงาน ความรู้ ทักษะ อุปกรณ์เครื่องมือ แล้วก็วิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละอาชีพนั้นๆ ทีนี้นะคะ นักเรียนมาลองศึกษานะคะ ในส่วนของข้อคำนึงเกี่ยวกับอาชีพกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะที่เราจะต้องคำนึงถึง เอาละค่ะ นักเรียนก็ได้ศึกษาในส่วนของข้อคำนึงเกี่ยวกับอาชีพไปแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ เรามาทำความรู้จักนะคะ ในส่วนของอาชีพต่างๆ จากตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ นะคะ อันนี้เป็นอาชีพอะไรคะ นักเรียนดูจากภาพแล้ว เก่งมากเลยค่ะนะคะ นี่ก็คืออาชีพโปรแกรมเมอร์ค่ะ มีใครอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ไหมคะ นะคะ มีนะคะ ก็มีคนที่สนใจเช่นเดียวกันสำหรับโปรแกรมเมอร์นะคะ จะทำหน้าที่ในการนำข้อมูลค่ะ ออกแบบรายละเอียดการวางโครงสร้างนะคะ จากนักวิเคราะห์ระบบงาน แล้วก็มาเขียนเป็นโปรแกรมต่างๆ ทีนี้นักเรียนคิดว่าทักษะอะไรบ้างคะที่อาชีพโปรแกรมเมอร์ต้องมี แน่นอนนะคะ ในเรื่องของโปรแกรมเมอร์เนี่ยก็ต้องมีทักษะในส่วนของเทคโนโลยีนะคะ จะต้องมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ มีทักษะในการเขียนภาษาคอมพิวเตอร์ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ ไปดูตัวอย่างอาชีพต่อไปกันค่ะ นะคะ จากภาพค่ะนักเรียน ใครทราบบ้างว่านี่คืออาชีพอะไรคะ เก่งมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาชีพ graphic designer ค่ะ โดยที่ลักษณะแล้วก็ขอบข่ายงานนะคะ ในตำแหน่งของ graphic designer เนี่ยก็จะทำหน้าที่ออกแบบตัดต่องานค่ะ แล้วก็สร้างผลงานในส่วนของกราฟิก หรือว่าสื่อต่างๆ นั่นเองค่ะ และนักเรียนคิดว่า graphic designer ควรจะมีทักษะอะไรบ้างคะ ทักษะออกแบบนะคะ ทักษะการออกแบบ มีทักษะอะไรอีก การใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ดีมากค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็ใช่เลยนะคะ อย่างที่นักเรียนบอกมาเนอะทักษะในอาชีพของ graphic designer นะคะหนึ่งเลยก็ต้องมีความชำนาญค่ะในการใช้โปรแกรมต่างๆ เช่น Photoshop นะคะ Illustrator เนอะความคิดสร้างสรรค์นะคะ แน่นอนเลยนะคะ เพื่อใช้ในการออกแบบสร้างผลงานที่โดดเด่นแตกต่างนะคะ แล้วก็เป็นที่สะดุดตาค่ะ 3 นะคะ ก็ต้องมีความสามารถในการเซตค่า Output ได้อย่างเหมาะสม 4 ค่ะ ทักษะในอาชีพนี้นะคะ จะต้องทันต่อยุคสมัย ทันต่อเหตุการณ์ แล้วก็กล้าที่จะลองเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยค่ะ ไปดูตัวอย่างอาชีพต่อไปค่ะ นี่ค่ะ อาชีพ เชฟนะคะ หรือพ่อครัวแม่ครัว มีใครสนใจอยากจะประกอบอาชีพนี้ในอนาคตไหมคะ มีนะคะเยี่ยมเลยนะคะ โดยที่ลักษณะแล้วก็ขอบข่ายงานของการเป็นเชฟเนี่ยนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการวางแผนค่ะ ก่อนที่จะเริ่มประกอบอาหารในแต่ละมื้อนะคะ ทั้งแบบมื้อนะคะ แล้วก็รายวัน โดยที่จะต้องทำหน้าที่ในการพิจารณาวัตถุดิบให้เหมาะสมกับฤดูกาล ทักษะของเชฟค่ะ จะต้องมีอะไรบ้างคะ ทักษะในการประกอบอาหาร ทักษะในการคิดคำนวณนะคะ มีอะไรคะเอาความคิดสร้างสรรค์ด้วย มีอีกไหมคะ การวางแผนการทำงานเป็นทีมนะคะ โอ้โห เยี่ยมมากเลยเรามาดูทักษะในอาชีพเชฟกันนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เหมือนที่นักเรียนบอกเลย ก็คือจะต้องมีความรู้ ความสามารถในการประกอบอาหาร 2 ค่ะ มีใจรักในการทำอาหาร แล้วก็มีใจรักในการให้บริการ 3 นะคะ มีความอดทน สามารถทำงานภายใต้สภาวะกดดันได้ เนื่องจากว่าจะมีออเดอร์นะคะ แล้วก็มีความต้องการของลูกค้าเนี่ยมาอย่างเยอะแยะมากมายเลย 4 นะคะ ต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหมั่นนะคะ เอาใจใส่แล้วก็รักความสะอาดด้วย 5 นะคะ ก็จะต้องเป็นคนใจกว้าง สามารถยอมรับคำติชมจากลูกค้าได้ และ 6 นะคะ ต้องเป็นคนที่มีไหวพริบค่ะ มีความสามารถในการแก้ปัญหา แล้วก็หมั่นแสวงหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอค่ะ ต่อมาค่ะใครทราบบ้างนี่คืออาชีพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นอาชีพมัคคุเทศก์นะคะ หรือว่าไกด์ค่ะ มัคคุเทศก์นะคะก็จะทำหน้าที่ในการนำนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ แล้วก็ให้ความรู้นะคะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ ทักษะในอาชีพมัคคุเทศก์ที่ต้องมีคืออะไรคะนักเรียน โอ้นะคะ นักเรียนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหนึ่งเลยก็คือต้องมีทักษะในเรื่องของการสื่อสารภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ มีความรู้นะคะ ความชำนาญในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนั้นๆนะคะ เยี่ยมมากเลย นอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูทักษะในอาชีพมัคคุเทศก์กันนะคะ นะคะ อย่างที่นักเรียนบอก ต้องพูดภาษาต่างประเทศได้อย่างน้อยคือภาษาอังกฤษ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็อาจจะมีภาษาที่ 3 ที่ 4 ตามมาก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของมัคคุเทศก์คนนั้นๆเลย 2 นะคะ หมั่นหาความรู้ทั่วไป แล้วก็หาความรู้ใหม่ๆนะคะ อยู่สม่ำเสมอ 3 ค่ะ แน่นอนค่ะ เป็นมัคคุเทศก์นะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยว ก็ต้องรักในการเดินทางนะคะ รักในการท่องเที่ยว รักในงานบริการ และที่สำคัญค่ะ มีความสามารถในการแก้ปัญหาต่างๆได้ด้วย 4 นะคะก็มีความเป็นผู้นำนะคะ มีปฏิภาณและก็ไหวพริบที่ดี 5 ค่ะ ด้วยความที่มัคคุเทศก์นะคะ จะต้องพบปะกับผู้คนแปลกใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นค่ะจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็รักในการอธิบายซ้ำๆค่ะ 6 ค่ะ ก็หมั่นเก็บข้อมูลการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ความนิยมของลูกค้าอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อให้การพัฒนาของงานเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง ต่อไปค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝันเลยนะคะ นั่นก็คือ ใช่แล้วค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือ แอร์โฮสเตสนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเราเรียกว่า สจ๊วตนะคะ เยี่ยมมากเลย ลักษณะแล้วก็ขอบข่ายงานนะคะของอาชีพ แอร์โฮสเตสแล้วก็สจ๊วตเนี่ยก็คือจะทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับนะคะ บนเครื่องบิน คอยดูแลความสะดวกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารบนเครื่องบินค่ะ นักเรียนคิดว่า แอร์โฮสเตสแล้วก็สจ๊วตเนี่ยค่ะ จะต้องมีทักษะอาชีพอะไรบ้างคะ นะคะ พูดเป็นเสียงเดียวกันอีกแล้วค่ะ ว่าต้องมีทักษะทางด้านการสื่อสารภาษาต่างประเทศ อย่างน้อยๆภาษาอะไรคะ ภาษาอังกฤษถูกต้องค่ะ มีอะไรอีกคะ ใจรักในการบริการนะคะ ชอบท่องเที่ยวนะคะ เยี่ยมเลยเดี๋ยวเรามาดูทักษะในอาชีพ แอร์โฮสเตสกับสจ๊วตกันนะคะ อย่างแรกค่ะ เหมือนที่นักเรียนบอกเลย พูดภาษาต่างประเทศได้นะคะ อย่างน้อยๆ ภาษาอังกฤษ แต่จริงๆเนี่ยก็ต้องมีภาษาที่ 3 แล้วก็ 4 นะคะ รองรับไปอีกนะคะ 2 ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็มนุษยสัมพันธ์ที่ดี 3 นะคะ ก็จะต้องมีการผ่านการทดสอบข้อเขียนภาษาอังกฤษนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TOEIC TOEFL หรือว่า IELTS 4 ค่ะ ก็ต้องมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่สวมแว่นสายตาด้วย 5 นะคะ เอาใจใส่ต่องานค่ะ ต้องตรงต่อเวลาอันนี้สำคัญเลยนะคะ ถ้าใครที่เดินทางเนี่ยนะคะ จะรู้ว่าเรื่องของความตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และก็อย่างที่นักเรียนบอกนะคะ รักในงานบริการ 6 ค่ะ ต้องว่ายน้ำเป็นนะคะ แล้วก็ไม่กลัวความสูงด้วย เนื่องจากว่าเราบินอยู่บนเครื่องบินนะคะ อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยเป็นที่สูง ถ้าหากว่าแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตนะคะ กลัวความสูงก็ทำอาชีพนี้ไม่ได้นะคะ แล้วทำไมจะต้องว่ายน้ำเป็นด้วยคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เพื่อไม่ให้ประมาทนะคะ ซึ่งอาจจะมีเหตุขัดข้องอะไรเกิดขึ้นนะคะ เช่นเครื่องบินตกเลยก็ตามนะคะ การว่ายน้ำเป็นนะคะ เป็นทักษะในการเอาตัวรอดอย่างหนึ่งค่ะ 7 นะคะ ก็สำหรับผู้ชายค่ะ สจ๊วตนะคะ จะต้องผ่านการเกณฑ์ทหารมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และ 8 นะคะ ก็จะมีการกำหนดส่วนสูงด้วยนะคะ โดยที่ส่วนสูงขั้นต่ำเนี่ย 160 เซนติเมตรขึ้นไป น้ำหนักกับส่วนสูงนะคะ ก็ให้สัมพันธ์กันค่ะ ต่อมาค่ะ นี่คืออาชีพอะไรคะ สัตวแพทย์ถูกต้องค่ะ มีใครอยากประกอบอาชีพสัตวแพทย์ไหมคะ มีนะคะ ลักษณะแล้วก็ขอบข่ายงานของสัตวแพทย์นะคะ ก็คือมีหน้าที่ตรวจโรคนะคะ แล้วก็ให้การรักษาดูแลอาการผิดปกติของสัตว์ ก็จะเหมือนกับหมอที่ดูแลรักษาคนเนี่ยแหละค่ะ ก็เหมือนกันนะคะ แค่ต่างกันแค่คนกับสัตว์เท่านั้นเอง ทีนี้ทักษะในอาชีพสัตวแพทย์ล่ะคะ นักเรียนคิดว่าต้องมีทักษะอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะคะ ต้องรักสัตว์ดีมาก มีอะไรอีกคะ ต้องเรียนเก่งด้วย ถูกต้องนะคะ เป็นคุณหมอเนอะต้องมีความเชี่ยวชาญนะคะ ชำนาญในด้านของวิชาชีพของเรานะคะเราไปดูทักษะในอาชีพกันนะคะ อย่างแรกเลยอย่างที่บอกไปเนอะต้องรักสัตว์นะคะ 2ค่ะ สุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงนะคะ เพราะว่าในบางครั้งสัตวแพทย์เนี่ยก็อาจจะต้องดูแลรักษาสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ 3นะคะ อย่างที่นักเรียนบอกต้องมีความรู้นะคะ ในเรื่องของชีววิทยา ซึ่งจะสามารถปฏิบัติงานตรวจโรคนะคะ แล้วก็รักษาโรคได้ แล้วก็ 4นะคะ มีความละเอียดรอบคอบในการปฏิบัติหน้าที่ ต่อมาค่ะนี่อาชีพอะไรคะกำลังเป็นที่นิยมเลย เทรนเนอร์นะคะ เยี่ยมเลยนะคะ ลักษณะแล้วก็ขอบข่ายงานของเทรนเนอร์นะคะ ก็คือจะทำหน้าที่คอยดูแลผู้ที่มาออกกำลังกาย หรือที่เราเรียกกันว่าลูกค้าค่ะ ที่มาใช้บริการในสถานที่ออกกำลังกายต่างๆ ทีนี้นักเรียนคิดว่าทักษะอาชีพเทรนเนอร์จะต้องมีอะไรบ้างคะ มีความรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีดีมาก มีอะไรอีกคะ รู้วิธีการใช้เครื่องเล่นต่างๆ ดีมากค่ะ โอ้เยี่ยมมากนะคะ มีความรู้ในเรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ เพื่อควบคุมน้ำหนัก เพื่อให้ดีต่อสุขภาพนะคะ เยี่ยมเลยทีนี้เรามาดูค่ะ ทักษะในอาชีพเทรนเนอร์นะคะ ว่าจะต้องมีอะไรบ้าง 1ค่ะ ต้องมีความรู้ด้านกายวิภาคศาสตร์ เรื่องของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ แน่นอนนะคะ เราออกกำลังกายนะคะ ในส่วนที่เราจะต้องออกกำลังเนี่ยนะคะ กระดูกและกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เทรนเนอร์ผู้ที่ให้การดูแลนะคะจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีความรู้ในด้านนี้ 2 ค่ะ ก็มีความรู้ในเรื่องของระบบการเคลื่อนไหวนะคะ 3 ค่ะ ก็มีความรู้ในเรื่องของโภชนาการเบื้องต้นนะคะ อย่างที่นักเรียนบอกเลย การรับประทานอาหารที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพ 4 ค่ะ มีความรู้ต่อเนื่องเกี่ยวกับเครื่องเล่นต่างๆนะคะ เครื่องเล่นหลายๆอย่างนะคะ จะต้องดูในเรื่องของความปลอดภัยขณะใช้งานด้วย 5 นะคะ ก็มีจรรยาบรรณค่ะ มีวินัยต่อตนเอง และก็การเทรนต่อลูกค้า ไปดูอาชีพต่อไปค่ะ เอาละค่ะ นี่อาชีพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือวิศวกรนั่นเอง ไหนใครอยากจะเป็นวิศวกรในอนาคตบ้างคะ นะคะก็มีเช่นเดียวกันนะคะลักษณะแล้วก็ขอบข่ายงานของวิศวกรนะคะก็คือจะทำหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์คำนวณออกแบบงานนะคะตรวจสอบแล้วก็แก้ไขควบคุมการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมรวมไปถึงนะคะในการก่อสร้างต่างๆนะคะที่เป็นในส่วนของทางวิศวกรรมศาสตร์ทีนี้ทักษะทางอาชีพวิศวะล่ะคะต้องมีทักษะอะไรบ้าง โอ้โหนะคะสำหรับการเป็นวิศวะเนี่ยนะคะก็จะมีความรู้เฉพาะทางเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะไปดูทักษะอาชีพกันค่ะหนึ่งนะคะก็ต้องมีความรู้พื้นฐานที่ดีในหมวดคณิตศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์โดยเฉพาะวิชาฟิสิกส์การคำนวณมีใครเก่งวิชาเหล่านี้บ้างคะ นะคะถ้าใครเก่งวิชาเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นวิศวกรได้นะคะ2ค่ะจะต้องมีความสามารถในการถ่ายทอดความคิดออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรม 3นะคะวิศวกรจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สามารถนำมาใช้กับงานของเรานั้นได้ และ4นะคะมีความเป็นผู้นำสุขุมเยือกเย็นนะคะรอบคอบอดทนแล้วก็มีเหตุผล5นะคะต้องสามารถทำงานกับช่างในทุกๆประเภทได้ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะแล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ นะคะต่อมาค่ะใครทราบบ้างว่านี่คืออาชีพอะไร เก่งมากนะคะนี่ก็เป็นอาชีพยอดฮิตในปัจจุบันนี้เลยนะคะนั่นก็คือช่างแต่งหน้าค่ะ ช่างแต่งหน้านะคะก็จะทำหน้าที่บริการรับจ้างแต่งหน้าบางคนก็รวมทำผมด้วยนะคะให้กับลูกค้าซึ่งอาชีพช่างแต่งหน้านะคะก็จะอยู่ในกลุ่มอาชีพอิสระมีทั้งบริการแต่งหน้าในงานมงคลสมรสนะคะแต่งหน้างานรับปริญญามีงานอะไรคะขึ้นบ้านใหม่ไปประกวดนางงามอย่างเงี้ยนะคะก็รับหมดทุกงานเลยทีนี้ทักษะในอาชีพช่างแต่งหน้าค่ะนักเรียนต้องมีอะไรบ้าง นะคะต้องมีทักษะในการแต่งหน้านะคะต้องแต่งหน้าให้ลูกค้าออกมาสวยมีอะไรอีกคะ ตรงต่อเวลานะคะดีมากค่ะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะเก่งมากทีนี้เราไปดูนะคะทักษะในอาชีพช่างแต่งหน้าว่าต้องมีอะไรนอกเหนือจากที่นักเรียนพูดมาอีก หนึ่งเลยนะคะแน่นอนช่างแต่งหน้าก็ต้องรู้จักอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ในการแต่งหน้ารวมไปถึงวิธีการใช้งานอย่างละเอียด2นะคะก็มีทักษะทฤษฎีนะคะการลงสีการลงแสงและเงาเพื่อให้ใบหน้าของเราเนี่ยออกมาสวยที่สุด3นะคะก็ต้องรู้จักโครงสร้างบนใบหน้าที่แตกต่างกันของมนุษย์นะคะเขาจะมีการเรียนเลยนะคะว่ารูปหน้าแบบนี้จะปรับแก้ยังไงนะคะแต่งยังไงให้ออกมาแล้วสวยงามขึ้นดูมีมิติมากยิ่งขึ้น 4 นะคะ รู้ทักษะการใช้เครื่องสำอาง แต่ละประเภทอย่างถูกต้อง และ 5 นะคะ ก็ต้องหมั่นฝึกฝน สั่งสมประสบการณ์อยู่สม่ำเสมอค่ะ นะคะ ต่อไปค่ะ ใครมองออกบ้างว่านี่คืออาชีพอะไรคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ นี่ก็คือนักการตลาดนะคะ อาชีพนักการตลาดเนี่ยนะคะ จะทำหน้าที่เป็นจุดศูนย์กลางในการขับเคลื่อนบริษัท นักการตลาดคือผู้ทำให้สินค้าหรือการบริการติดตลาด แล้วก็บรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ นักเรียนคิดว่านักการตลาดมีทักษะในอาชีพอะไรบ้างคะ เก่งมากเลยนะคะ ทักษะในอาชีพนักการตลาดหนึ่งเลยเนี่ยจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีหัว create ต่างๆ สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือว่าทำงานเป็นทีมได้ มีความสามารถในการบริหารความขัดแย้งต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ 4 นะคะ ต้องมีความสามารถในการนำเสนอความคิด เป็นนักสื่อสาร นักพูดนะคะ นักเจรจาหรือนักต่อรองที่ดี และ 5 นะคะ ก็ต้องรู้จักการวางกลยุทธ์นะคะ วางแผนทางการตลาดในระยะยาวด้วย เอาละค่ะนักเรียนจากตัวอย่างอาชีพนะคะ ที่ครูนำมาเสนอให้กับนักเรียนแล้วนั้นเนี่ย เดี๋ยวครูแนนนะคะจะให้นักเรียนค่ะ ร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็ยกตัวอย่างอาชีพที่นักเรียนรู้จักในปัจจุบันนะคะ มาให้มากที่สุดเลยค่ะ โดยให้เขียนเป็นแผนภาพความคิดนะคะ ไปดูตัวอย่างแผนภาพความคิดกันค่ะ นะคะ เช่นนะคะ อาจจะมีเป็นสัตวแพทย์ มัคคุเทศก์นะคะ เชฟ graphic design โปรแกรมเมอร์ ซึ่งที่คุณแนนเขียนมาเนี่ยนะคะ มีแค่ 5 อย่างเอง ซึ่งจริงๆ แล้วอาชีพในปัจจุบันมีมากกว่านี้อีกไหมคะ มีมากกว่านี้อีกนะคะ โห เป็นแบบร้อยๆอาชีพเลยนะคะ ก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยลองเขียนมานะคะ ให้มากที่สุดเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นไหนลองยกตัวอย่างอาชีพที่ใหม่ๆ ในปัจจุบันให้คุณแนนฟังหน่อยค่ะ มีอะไรบ้าง นะคะ โอ้โห นี่เป็นอาชีพที่คนนิยมเป็นกันเยอะนะคะ เช่น ยูทูบเบอร์นะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะ เป็น TikToker เป็น Instagrammer เป็นนักร้องนะคะ นักแต่งเพลง เป็นไอดอลนะคะ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ยังมีอาชีพอีกหลากหลายอีกนะคะ นักเรียนก็นำเสนอมานะคะ แล้วก็จะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ จากนั้นนะคะ กิจกรรมต่อมาค่ะ คุณแนนจะให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างอาชีพที่ตนเองสนใจนะคะ มา 1 อาชีพ ทำคนเดียวนะลูก โดยการทำการวิเคราะห์นะคะ ลักษณะและก็ขอบข่ายงาน รวมไปถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นต่อตนเองและก็สังคม โดยเขียนเป็นแผนภาพความคิดค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ นักเรียนสามารถทำคนเดียวได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าอาชีพของแต่ละคนเนี่ยค่ะ ความสนใจย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ดูตัวอย่างแผนภาพความคิดนะคะ เช่นคุณแนนเลือกอาชีพเชฟนะคะ คุณแนนก็อธิบายลักษณะแล้วก็ขอบข่ายงานมาว่า จะต้องทำการวางแผนก่อนการประกอบอาหารต่อมื้อหรือรายวัน ทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารต่างประเทศ ผลที่เกิดขึ้นต่อตนเองนะคะ ก็จะทำให้ตนเองเนี่ยมีรายได้ มีอาชีพ ส่วนผลที่เกิดขึ้นต่อสังคมนะคะ ก็คือช่วยอำนวยความสะดวกในด้านอาหารให้กับประชาชน นอกจากนี้นะคะ นักเรียนก็ลองเขียนซิว่าอาชีพของเราเนี่ยค่ะ ลักษณะและขอบข่ายงานเป็นยังไง ผลต่อตนเองเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ผลที่เกิดขึ้นต่อสังคมเป็นอย่างไรบ้าง เอาละค่ะนักเรียนไหนลองตอบคำถามคุณแนนหน่อยนะคะ ว่าถ้าหากว่าเราจะต้องเลือกประกอบอาชีพเนี่ย นักเรียนจะมีแนวทางในการเลือกประกอบอาชีพนั้นๆ อย่างไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นักเรียนก็ต้องเลือกตามความสามารถแล้วก็ทักษะที่เรามีก่อน รวมไปถึงนะคะ ต้องมีความชื่นชอบในอาชีพนั้นๆด้วย นอกจากนี้นะคะ เพราะเหตุใดคะ ทักษะในการประกอบอาชีพจึงเป็นเรื่องสำคัญคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ ก็เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถประกอบอาชีพนั้นๆนะคะ ได้อย่างมีความสุขนะคะ มีความเอาใจใส่ในอาชีพมากขึ้น งานนะคะ ถ้าหากว่าเราทำได้ดีเนาะ เราก็จะแฮปปี้นะคะ แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำ แล้วการเลือกประกอบอาชีพที่ตรงกับทักษะของเรานะคะ จะส่งผลดียังไงบ้างคะ ใช่แล้วนะคะ เก่งมากค่ะ ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพนั้นๆ รวมไปถึงมีความสุขในการทำงานด้วยค่ะ และถ้าหากว่านักเรียนเลือกประกอบอาชีพที่ไม่ตรงกับทักษะของตนเอง จะส่งผลเสียอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขในการทำงานนะคะ แล้วอาจจะทำให้งานที่ทำเกิดปัญหาหรือว่าข้อผิดพลาดได้บ่อยๆ เนื่องจากว่าทักษะเราไม่ตรงกับอาชีพนั้นๆค่ะ เอาละค่ะนักเรียนจากกิจกรรมนะคะ แล้วก็การศึกษาในเรื่องของกิจกรรมอาชีพที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนั้น นักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างคะในลองสรุปเป็นความคิดรวบยอดให้คุณแนนฟังหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ ก็คือกิจกรรมอาชีพนะคะ ที่น่าสนใจในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีหลากหลายอาชีพเลย ดังนั้นนะคะ ผู้ที่ประกอบอาชีพนะคะ จะต้องเข้าใจในลักษณะและขอบข่ายงาน รวมไปถึงนะคะ ทักษะในการประกอบอาชีพ เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ หากเกิดข้อผิดพลาดในระหว่างการทำงานค่ะ จากนั้นนะคะกิจกรรมต่อมาค่ะจะให้นักเรียนเลือกเขียนโครงการอาชีพที่นักเรียนสนใจหรือว่าต้องการประกอบอาชีพในอนาคตเลือกมา1อาชีพค่ะแล้วก็แต่ละคนนะคะให้ทำการวางแผนในการเขียนโครงการอาชีพของตนเองตามลักษณะและขอบข่ายงานและทักษะในอาชีพพร้อมทำสื่อประกอบการนำเสนอแล้วลงมือเขียนเป็นโครงการอาชีพของตนเองตามแผนที่วางไว้ค่ะโดยสื่อประกอบการนำเสนอนะคะนักเรียนสามารถเลือกรูปแบบในการนำเสนอได้ตามความต้องการของนักเรียนได้เลยบางคนอาจจะถนัดทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะหรือว่าเป็นสื่อนะคะเป็นแผ่นพับก็ได้นะคะเพื่อเผยแพร่ขึ้นอยู่กับความถนัดและความต้องการของนักเรียนเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้เขียนโครงการอาชีพที่สนใจไปแล้วนะคะก็จะให้นักเรียนประเมินผลงานของตนเองหากพบว่ามีข้อบกพร่องนะคะอย่าลืมปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนค่ะ จากกิจกรรมนะคะแล้วก็ความรู้ทุกอย่างที่เราได้ศึกษาและได้ทำไปแล้วนั้นนักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะมาร่วมกันสรุปความรู้หน่อยค่ะ ถูกต้องนะคะเราก็ได้เรียนรู้ว่าการสร้างประสบการณ์อาชีพด้วยการจำลองอาชีพและศึกษากิจกรรมอาชีพที่น่าสนใจหลากหลายจะช่วยทำให้เรานะคะมีแนวทางในการประกอบอาชีพได้ในอนาคตค่ะ และจากกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำไปนะคะคุณแนจะขอให้นักเรียนค่ะมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนนะคะโดยการนำเสนอโครงการอาชีพของตนเองทีละคนนะคะที่หน้าชั้นเรียนโดยให้เพื่อนๆนะคะได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นค่ะแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมค่ะเชิญได้เลยนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่เราฟังเพื่อนนะคะนำเสนอแล้วก็ชมการเสนออาชีพที่เพื่อนๆสนใจไปแล้วเนี่ยก็จะให้นักเรียนนะคะมาร่วมกันคัดเลือกโครงการอาชีพที่น่าสนใจจำนวน 5-10 อาชีพนะคะแล้วจัดพิมพ์เป็นแผ่นพับค่ะเรื่องอาชีพที่น่าสนใจ จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนนำไปวางไว้ที่ห้องสมุดของโรงเรียนหรือเป็นมุมหนังสือของสถานที่ต่างๆในชุมชนเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ค่ะ เอาละค่ะนักเรียนจากกิจกรรมทุกอย่างนะคะแล้วก็เนื้อหาในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปในเรื่องของการสร้างประสบการณ์ในอาชีพกิจกรรมอาชีพก็หวังว่าความรู้ในครั้งนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนในการเลือกประกอบอาชีพในอนาคตนะคะ และสำหรับครั้งต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ